นี่
น้ำมันบด
สบายดี ลกผักขาย เก็บมาขายหนึ่ง ในบ้านเฮาเลยพี่น้อง
ผมมัวใส่
ปลูกผักแล้วก็ บัดนี้
ปลูกเองขายเอง
ปลูกผักขายพี่น้องเดี๋ยวสิ เอาไปขายอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแหละเนาะพี่น้องอะไรพ่อซื้อ นุ่มขนมให้ตาเอ่อนุ่มขนมนุ่มให้เต่าปูนาเนาะ แม่เพิ่นเป็นคนปลูก ไปขายมัดละ
สิบบาท
สิบบาทพี่น้อง
สามพันกี่บาท
สามพันกีบบ้านเฮาเนาะ ขายพอได้ซื้อนุ่มซื้อขนมให้เฒ่าปูนาแม่เพิ่นว่า
โอ้ยชอบกินม่วงเลยเนี่ยอือ นี่หรือ ไป ลงไปพักไป
เอาแต่อันที่ใหญ่ๆกุกที่ใหญ่ๆ
กกมัน กกสีใหญ่ ว่ามันมีกกหัวกับกกใหญ่ปนกัน
บ้านเฮาเอิ้นผักกาดซ้อมเนาะหยุด
อืม
แต่ว่าประเทศไทยเอิ้นผักกวางตุ้งหั้นนะพี่น้อง
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
แต่ว่ามันท่านออกดอกบางกกออกดอกเลย ที่บางกก
ออกดอกน้อยหนึง
กำลังเริ่มออกดอก นี่นี่ค่ะ กำลังเริ่มออกดอก
อืม
แซ่บเลยลวกกินผัดกินกัน
ลวกกินกับแจ่วกับ จูเนาะพี่น้องกับน้ำพริก
จูหรือว่าผัดกินกะแซ่บ
ผัดก็แซ่บ
ผัดน้ำมันหอย
มื้อใจแม่ไปขายให้เหรอ บ่ไปสิ
กะอีแม่แหละหรือว่า
ไปนำมันแหละสิตาย มึงไปก็แล้วมึงไปถ่ายคลิปให้กูเลย
โบมึงก็ไป มึงแหละที่จริงอ่ะ มึงแหละที่จริงสมควรไปถ่าย
เอาจากก็ไปขายกับแม่จะก็ขายเลย
โบกูถ่ายเป็นถ่าย มึงแหละไปอันอย่าคือ
อืม
ตามไปถ่ายคลิปเมย์แบบ เดี๋ยวน้ำเนี่ยเอา
เดียวโอ้เบิดพี่น้องเอ้ย เดียวเบิดเดียวมือเดียวตีน หอมเหือป่ะฮะหอมเหือป่ะลูก เดี๋ยวหอมเหือข่อยบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยังหน่อยๆอยู่จ้ะ
เอาบ่ดู
โอ้
เออพวกหน่อยดีกับเอาเอาไปกินเองเฮา พวกหน่อยดี เห็นขาส่งก่อน
เงินไปแล้ว แล้วสิเก็บซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง มันจะมีดอกมันบ่
เออสีมีดอกจอดอกจออกมา ลูกหน่อยต้นมีดอกเอาโลดเพราะมันแก่แล้ว
ห่าง พ่ออะไรซื้อนุ่มให้เฒ่าปูนาพี่น้องเอ้ยเอาไปขายปลูกผักคนขายซื้อนุ่มให้ร้านปูนาแหละก็แม่เพิ่นเป็นคนปลูกเนาะแต่ว่านี่นางซอยเพิ่นเก็บ
ว่าบ่มี ว่าเฮาก็อยู่บ้านอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อยู่บ้านก็พ่อแต่ปลูกผักนี่แหละพี่น้อง
ช่วงช่วงว่างๆจากการทำนาก็ปลูกผักพี่น้องเอ้ย ถ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็สิปลูกอีก
อืม
เกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกอยู่ไร่นาแล้วบัดนี้ อยู่ไร่นาว่าเฮาดำนา
เวลาอยู่ประเทศไทยเดี๋ยวเวลามามีเขาจะใส่ผักนี่เสร็จ
อืม นั่นแหละ
อีพ่อนวะมันมาขายรถไถให้เห็นบุญแล้ววะมันสิเรื่องเรื่องว่าซั่น ใครยังมีรถไถขายเนาะ อ้าวก็บ่มีหยังขาย เราไม่มีอะไรขาย เราก็ขายผัก
ถ้าถ้าคุณดินมุดมึง พ่อตาโดน
งามๆพี่น้อง หลังจากเฮาอันเด็ดมาแล้วก็สิมากัน เอื้อยเพิ่นสิเป็นคนมัดเนาะ มัดผู้เดียวจังอัน ดีกว่าเพิ่นว่า
คนอื่นกล้าบ่ได้
คนอื่นกาบ่ได้เพิ่นสิกาเอง มัดหนึ่งสิบบาทเด้อพี่น้องใครสนใจอุดหนุนเด้อ สิส่งฮอดเฮือนบ่แหละถ้าไผอุดหนุนก็ได้ <laughs> ตอนแรกก็สิพากันไปเลาะขายอยู่ในหมู่บ้านเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เอื้อยก็มัดอยู่ เดี๋ยวอันสีคำๆก็ไปเลาะขายอยู่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง มัดสิบบาทบ่แพงพี่น้องเอ้ย ปลูกเพื่อสิใหญ่
มาดูว่า
ประมาณสามสามพี่น้อง มัดเปื่อยมัดไปที่เรียบเละแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปเลาะขายแบบนี้พี่น้องเอ้ย สิเป็นอะไรเนาะสิขายดีอยู่ <laughs> สิได้เงินจักพันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาโชว์น้ำกันเด้อพี่น้อง วันนี้เฮาสิไปเลาะขาย
ว่าเอาจะ
ผัก
จะดีสองตัวนี้
ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิขายได้จักพันจัก ร้อย ไปเบิ่งนั่นบ้านเลยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
มาสามพัน มาสามพัน เดือกระตาไปหิวเอา อ่อน
<laughs> มันคือ มันรุด
แล้วมันตัวได้แหละเขาดึงมันหลุด
แม่นหั่นแหละ
หอดที่บ้องมันนะ
<laughs>
ขายให้เพื่อนไปเลยเลย ถุงโปรไม้นี่ก็จะบ่หายใส่ถุง
เงินตัวเองแกงใส่ใส่เป็ด
อ่อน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 
รถรกรอด
หาเงินอีกบ่ พ่อพ่อเพิ่นบอกนะบอกงามไปแต่ของคนต้องห้ามพ่อมาเนาะ เมื่อวานบ่ได้บง
โอ้ยบ่ได้งามเลยฮะ
บ้านเนี่ย บ้านเนี่ยบ้านเดียวของของอัน
เอาของอันน่ะ แค่มันเจาะปลูกก็อย่างนี้บ่ได้งาม
เออพักนี่มาบงเอา
บุ้งอ่ะบานแล้วมันใหญ่ว่านครับบานครึ่งเดือนเฮากะทอนมา มาปลูกอันนี้ใส่น้ำอีกต่างหากอีก
มึงหาเงินใหม่ก่อนเฮ้ย
บ่ได้ง่าย
ไว้มันเรือไปก่อนแม่ถ่ายชุกนำบ่ได้ง่ายเลยเพิ่นเตรียมแต่เพิ่นเฮ็ดแสงแหละ
เดือนปลาย ถึงแหละได้
แบบเงินเพื่อนกูได้โอ้โอ้โอ้มันบ่พอ
ได้เท่านี้เดือนปลายได้สิได้เพิ่น
โอ้ยแม่นแล้วบ่เนาะ
ลวกกิน อยากรู้ตายไปเลยบ่อยาก มาทะลุของกูนี่เลย ว่าแต่นี่ดอก
ซื้อก่อนก็เลือก
ใจ ใจสะดุ้งก็ยังไงสะดุ้ง
เลือกก่อนนะพี่น้องได้อันงามๆก่อน
น้องมาหาพันบ่
จากโม่ว่าจะเต็มยืมมันเด้อสามพันเด้อ
นี่เขามาประตูสองหมาหาพัน
จ่ายนะมาจัง คือว่าเอาสองมาหาพันโลดง่าย บ่ให้ไปตลาดไปค่ะซื้อมาเดือน
บ่
อืม
อืมชอบบ่ยาย
นี่นี่นี่คือกันมันกำลังออกบางกบ
ปลายังปลาอันคอตัวเดียว
เกียปลา อ่า
ชนะน้องงัวเบิดเด้
เจ้าใจ นั่นนี่ว่ามาพอดี
เหลือน้อยหนึ่ง
ช้อนช้องแม่
บาเก็บไว้ให้หมูสับ
ช้อนช้อง ของไม่ฐานะ
เปะเออแม่นแล้ว
สามพันนะพอดีพอดีเป็นแปดพัน
เอาหมูปลา
เพิ่นนั่นได้กินงัว สสนะ
ฮะ
เจ้าได้กินอันน้องงัวสองเทื่อแล้วปะ
โอ้ยมันของกล้วยเลย
<laughs>
เดี๋ยวมันเอาขึ้นยังเอาเท่ากันบ่ ลูกมันน่ะ เอาถึงว่า
ว่า
ว่านี่บ่
อืม
ถ้ากบายอยู่โตมันน่ะมันจะหัน
เออ บัดนี้เฮ็ดเป็นตอนมาแล้ว
อืมเลยมา
เอาถึงว่า เออเออ ว่านี่ตอน บอกแม่มีแล้วเพลงค่ะ
นั่นตั้ง
มาบอกอะไรเขามา
อันนี้หั่นขาเด้อพี่น้อง ลูกชิ้นปิ้งไก่
ว่าเดี๋ยวเยอะ
ลูกชิ้นไม้ละพันเด้อพี่น้อง
เฮ้ยไปตึกสนุกคำเนี่ย
นี่เค้กฮ้อนๆ
ร้อนที่ไปเกี่ยวหญ้า
สิไปเกี่ยวหญ้าบ่
เขาเอ๋เป็นป้าจริง
นี่หั่นขา
นั่นแหละ
ไป
มาละพัน
หนึ่งมันแดะ
ว่ารถรถ ใส่กินเฮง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 
มันกินไม่
อ่านานรุ่นจะนี่
นี่เนาะพี่น้องเฮือนสั้นบาทซองก็สิประมาณนี้แหละ
ผักกาดเออ อันนี้เอาเงินใส่
เด้คุณจะมีเนี่ยมา
เดี๋ยวนอนตามกฎให้ซื้อเพื่อ
เพื่อน มองนี่ที่ทีเลยพี่น้อง นี่ป้าในเพื่อนคุณจะมีนะ งัวเราน่ะเต็มคอกพี่น้องเลย อืม
มีที่นี่ มึงมากันพอเนาะมากัน
ขายประกาศจะสู้ไปว่าวะ
ที่นี่บ้านดี
ไปทางนี้วะ
คุณถามว่าหนู
เอาไปเคยดูให้ฉันจะจะขายเงิน
อันนี้นะมองมองเฮือนเก่าเลยพี่น้องนี่สวนนี่นะเป็นเฮือนหลังเก่าเนาะตะกี้ ดินก่อนเก่าที่เขาเฮ็ดอันเฮือน ตะกี้อยู่ในนี่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเฮือนน้าสาวเนาะเฮือนน้าสาว บอ ทางพี่นะ นี่ อันนี้เป็นเฮือนเฮือนน้าสาวตะกี้เฮือนข่อยอยู่ในนี่เด้อพี่น้องเฮือนหลังน้อยๆพุ่งอันมุงนังมุงหญ้าเนาะ นี่อันนี้เป็นเฮือนหมู่เฮือนสคันอันนี้เนาะ เคยมางานเพิ่นอยู่แต่งานแต่งเพิ่น อันนี้ก็เป็นเฮือนสวรรค์ นี่ก็เป็นเฮือนตะกี้ก็เป็นเฮือนหมู่เนาะพี่น้องอันนี้นะเพราะว่าเฮือนไกลๆกันในเฮือนเขาก็อยู่ในหันเนาะเฮือนหลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยตะกี้ฮะ มุงหญ้า
บ่ไปเพื่อนก็นอนอ่ะ
ตะกี้เขาอยู่คุมนี่แหละเพื่อนตะกี้ฮะสมัยตะกี้ฮะนะตอนนี้ยายไปอยู่คุมเนื้อแหละ หลอดต่อพี่น้อง เพื่อนซากกะสิ อันนี้เพื่อนเสียโบเนาะ เพื่อนเสียโบ อันนี้เป็นเพื่อน ลีลาเนาะพี่น้องเพื่อนลีลาเพื่อนคนเทพ เพื่อนไอ้ตุ๊ด
กาดเด้อ เวลาไปซื้อหัวกาดนะ สามพันจ้า มาเรียกมาเรียกเวลา
เบลล่าว่าซื้อเพิ่นน่ะ
เออชื่ออะไรล่ะ
เบลล่า
โอ้ยมีเงินจ่ายอยู่วันนี้
แน่
มีแต่เงินใบใหญ่
มีเงินจ่ายจ้ะ
เจเบลล่าน้องเบลล่า
มาสามเลย
สองมัดหาเอ้ย
เออมันใหญ่เนอะเนาะบ่เห็นมันแต่เฮิงเนาะ
ใหญ่เพิ่งมึงเนี่ยถ้ามาปีกายนี่ก็ยังน้อยนึง
เขาเห็นไว้นะ
เบิ่งในค้ามน่ะตี
<laughs> เต้ฟูหน้างานเดี๋ยวนี้
ซ้ำมันค้าเบิกเดียวซ้ำสองเบิกของของปูนา
ก็แม่น่ะ
ขาเบิกเดียวซ้ำสองปูนาขาเดียวขาเดียวสองขา คือแต่ละนักย่อเนี่ยเขาจะ
ไป ดินเด็กเลยแต่ดินเด็ก
เฮ็ดจังกินหน่อยตุ๊ด
ไปเด้อเนี่ยมันอยากรู้แต่ยากระติมัน บ่คือมาตอกพัดกิน
เออพัดใส่น้ำมันหอย ไปต่อพี่น้อง นี่
ผักกาดเด้อ ซื้อไล่ซื้อผักกาดเอาบ่
เพื่อนซ่านก็จะสิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้เพื่อนคุณแก้วเพื่อนหมอผี
บ่กล้า
เจ้าว่าแล้วอยู่เฮือนไปจ้างพอแล้วบ่
ถามพระเจ้าบ่ได้มั้ย ถามพระเจ้าอยู่บ่ แต่คือบ่ถามพระเจ้า
อันนี้เพื่อนโบราณนะพี่น้องเพื่อนสมัยเก่า อันนี้เป็นเพื่อนสมัยเก่าเพื่อนแต่ขวัญยังหน่อยๆอันนี้นะ เพื่อนแก้มทางเนาะ
เจ็บแอวเลยเช่าเลยบ่บ่ทันเลยแบบ
เจ้าบ่หมอเจ็บแอว
เออ บ่ให้ได้เช่าอันอันไปขายสีมาเจ็บเลยเช่า
เข้า
น้องหมอหกคืน
อืมไข้คืนเดียวแล้ววะ
ดีกับบ่มานะวะถ้าอยากเมื่อเมื่อได้พอเดือดเขายากินเมื่อ ตัวสองมาเด้อ มาถึงพักถึงแดงแดงตัว
พ่วงเพศนี่นะเห็นอันสติงเพิ่นรอค้ายอยู่
แดงมันเลี้ยงมาเลย
พ่วงเพศนี่เห็นอันสติงเพิ่นรอค้ายของแปลงอยู่เลย
เราบริการขึ้นไป
มาซ้องหมดแล้วสเปลี่ยนเลย
เราบริการขึ้นไป
โยนเอาแม่เงินนะ ตอนสิบหา
ถ่ายคลิปไปแล้ว
เมื่อไปวันนี้ เมื่อ
คนเมื่อนับอยู่เรื่อง
อืม เมื่อนับอยู่เพื่อนว่าสิได้เท่าใดพี่น้อง
เอฟซีเพิ่นเบิ่งเลย
เมื่อวันนี้พี่น้องเลย เมื่อพอกันอยู่เพื่อน ยังยัง
เตรียมเเนาะถือเอาเตรียมเอาเงิน
กองงามแบบนั้น
นี่เนาะพี่น้องเฮือนสั้นก็จะสิประมาณนี้แหละอยู่บ้านนั่นน่ะสองสันแน่สันหนึ่งแน่เนาะ พวกก็จะจากตากตอกใส่ในนี่เนาะ จากตอกมัดเขา ตากตอกมัดเขาบ่ได้ไปหอในบ้านสันพี่น้องเลยไปคุม คุมหันกระเบิดเลยก็เลยบ่ได้พาเราฮอด ในบ้านคักมันได้เนาะ นี่เพื่อนจะจุ้มเด้อนี่นะเพื่อนน้องจุ้มเนาะ ยืมแน่ยืมแน่
ว่าแม่กับพูดไม่
ฮะ มาแต่ขายผักมึงแน่ทอโรล่าน่ะพี่ <laughs> ทอโรล่า พุ่นน่ะ
แล้วคุณเพื่อนพูดสิเกียว แล้วคุณเพื่อน
ทอรถพุ่นน่ะโอ้ย นี่เด้อพี่น้องตอนนี้มาหอดเพื่อนเลย
ได้หอดดอยอยู่บ่เนาะ
มาเบิ่งอยู่เลยตักพัน
นี่ร้อยหนึงแล้วพี่น้อง
ดอยหนึ่งสามสิบพัน
ได้ร้อยหนึงแล้วนี่บ้านร้อยปลายแหละ ได้ พี่ไล่ออกมาแล้ว ไล่ร้อย ร้อยสี่สิบบาท
บาทสี่สิบบาท
เอ๋มาทายอ่ะ
นี่เงินที่ไปขายประกาศพี่น้อง นี่
นายนายกนายกเมื่อกี้ซื้อ
นี่เด้อพี่น้องเงินนั่นที่ขายประกาศไปได้พ่อ
สี่สิบบาท
พ่ออะไรกันซื้อขนมซื้อนุ่มให้แต่ปูน่า
จะพามีงาเด้อ
ร้อยสี่สิบบาท
เป็นจังไดเมื่อยอยู่บ่ กลุ่มอยู่บ่กับเงินที่ได้ฮะ